สบายดีทุกคนสบายดีบรรยากาศตอนสวยของมือวันอาทิตย์อาทิตย์สุดท้ายน้อมือสุดท้ายของเดือนเจ็ดนั่นเองก็คือวันที่31จะพาทุกท่านนมาอยางเที่ยวชมบรรยากาศบุญทรงเือประจำปีอ่านสองพันสองนที่เพิ่นจดขึ้นอยู่ทางด้านหลังของมหาวิทยาลัยแห่งชาติหรือว่าขนาดป่าไม้นั่นเองเนาะเป็นบุญทรงเฮาขนาดน้อยเนาะ เจ็ดสี่พายแล้วก็ปิดบุญชงเฮาที่แบบว่าพ่นมีการจัดแล้วก็ส่งเสริมกิจกรรมภายในซุนๆภายในเขตที่ซื้อเนาะแต่ว่าถ้าว่าปิดบุญชงเฮายายยังไงเฮาจะได้ไปเห็นบุญชงเฮาประจําปีของอ่านคเราลงไม่จัดยายแท้กับมนยูดอนจันเนาะแต่ว่าจะไปจัดขึ้นอยู่ในช่วงออกพรรษาพูดเนาะแต่ว่าในระยะนี้กัมีแต่เล็กนน้อยเนาะจัดขึ้นแต่ละเขตแต่ละบ่อที่เพิ่นเคยจัดตนเองแต่ว่าเดือนสิงหาที่จะมานี่เนาะก็จะแมนยวน หลวงพ่อบางเนาะจะเป็นบุญอ่าช่วงเฮือบของหลวงอ่าของแข่งหลวงพ่อบางในจะแม่นวันที่สิบหกบ่เนาะเพิ่นเริ่มนี่เนาะก็ถือว่าหลายมือเตื่ได้มีทั้งตลาดนัดในแห่งนั้นแน่นเนาะนี่เนาะก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศกับทั้งเป็นลักษณะแบบว่าอยู่คูเนาะอยู่คูน้ำนี่นะอ่าอยู่คูขันน้ำแล้วก็เป็นทางเที่ยวแต่ปกติแหละแต่ว่าเพิ่นมาจัดงานบุญใส่แล้วก็มีห้างขายเครื่องแล้วก็ผู้คน z o o กับยู่ฟ้าขันกำนี่เนาะมันก็เป็นงานในเล็กในน้อยเนาะแต่ว่า ขู่คนแน่นเต็มเนาะแน่นเลยแหละคือภาพบรรยากาศที่ทุกคนอ่าเห็นอยู่นี่เลยเนอนนี่ฮือเพิ่นกับมาแล้วนะไปเป็นงานเจ็ดสีพายบรรยากาศภายได้ในงานนี่ก็จะเห็นกันเปิดประจำเลยแหละที่ขาดโบได้เนาะก็จะมีขายอาหารประเภทตำหมกหุ้จิ้นลูกซีนนัปิ้งไก่อ่าลากาอย่างต่างๆเนาะเพราว่าจะเป็นซัดหมากปรุงเป้าอย่างต่างๆใน,นจิจกรรม,มีหลากหลายรวมถึงแบบโ้สารพัดเลยเนาะ อากาศกระห้อนเพราะอากาศคนกระแน่นพอคนเนาะเบิ้งทุกคนอันนี้ก็ขายปปคอนเนาะมีขายน้ำสัตว์ลูกดอกสัตว์ปลาองุ่งเป้าอย่างที่จกสลากก็มีเนาะถือได้ว่าเป็นงานน่อยงานน้อยเนาะแต่ว่ามีครบทุกอย่างแลยก็มีวงดนตรีพร้อมได้เนาะมะีวงดนตรีลำวงนี่ฝาาหางกำนันนะักพนก็นจัดเป็นโซนเป็นโซนไปเออถือว่าคนมาเที่ยวงานบุญนิด หรือว่าคนหลายเติบเนาะแต่ว่าจะเห็นบุญใหญ่ๆเนาะก็คือจะแม่นบุญทรงเฮือทาวจันพูดเนาะก็ต้องได้ถาก่อนอีกประมาณจากักสองเดือนพูดเลยเนาะจึงจะออกกันสาเพราะว่าหากเขากันสามานี่เองอีกสองเดือนกลัวคุนเนาะเพราะว่าเขากันสานี่มันสามเดือนดิแล้วบัดนี้เนาะ,ะหลายเขีดหลายบอลอย่างสิบคนขัจัดช่วงนี้หันบุญก็จะมีแต่บุญทรงเฮือนี่แหละอาจจะเห็นอยู่บางจุดบางบอนเนาะคือต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปจัดอยู่ที่สารคำ้ำเนาะสารค้ำบึง หน่องน่าจ่สารคามเนาะแต่ว่ามื้อนี้นมาจัดอยู่นี่กันเลยแบบเอาภาพบรรยากาศมาฝากมาตอนกุกคนเนาะคนหลายอันนี้จุดนี้จุดคณะกรรมการเพลิอนอยู่นี่เนาะเป็นการแข่งเฮือแบบเล็กน,น้อยเนาะสร้างความสามัคคีสร้างเสริมเนาะการายได้ตกยังเดียวแล้วไม่ค่ะเขาขายนาทีมาขายเครื่องเพื่อจะเป็นการชงเสริมในเรื่องการกอบไาชีไปเลยสุแน่นยอหาว่าคนนั้นอีก นี่เราคนบรรยากาศอากาศกับฮ้อนเพราะอากาศเนาะแดดกับแดดแต่ว่าคิดว่าหนาคือฝนหนาจะตกนี่แหละเนาะบรรยากาศเป็นหนองน้ำหรอกเนาะมันกับบรมเวว่าหนองใหญ่หรอกเนาะมันกับระดับหนึ่งอนะ่ะระบยนอนอยู่ในเขตจุดนี้นะเพราะว่าเพิ่นกับเป็นหนองที่อยู่ในชุมซนแล้วกับเพิ่นกับไส้ในการหาปูหาป่าเนาะสิบด,ดอกสิบเบ็ดนี่อันนี้บรรยากาศภายด้นนยานในงาน เห็นว่ามีเนาะส่วนหลายเราก็จะเห็นในงานบุญต่างๆเนาะมีสัตว์ลูกดอกนี่สัตว์ปุ่งดอกปุ่งเออสับลาวเ่าเอิอว่าสัตว์ปุ่งเป้าเนาะห้าห้าดอกอันโบแมนสามดอกห้าพันเนาะเออค่อยก็หลงแล้วนี่เนาะสามดอกห้าพันเนาะเอาสัตว์ได้ก็ได้ไปเลยเนาะเป็นของรางวัลไปเป็นตะกรุดเป็นขนมเป็นแป๊บซี่เป็นเครื่องดื่มอย่างไปเนาะนี่เนาะทุกคนบรรยากาศ นี่ก็คเกี่ยมที่จะปล่อยเงินโอล้อถ่าเพื่อนปล่อยเงนินมาเนาะงานคนแน่นเต็มหน้าเนาะ ข่าวที่เนี่ยปิดเือนปิดเนี่ยคนลหลายเพราะส่วนคนนะพขา,าสังเกตมงจากความทัง,งการณ์กัรถ่ายเครื่อกนะสั้เกต ได้มาก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างมีทั้งตลาดกลางคืนเนาะตลาดสินค้าเล้าหลายๆอย่างเนาะ ฝากมาตอนทานกรรมฤทธิ